สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามตี๋วีซ่า มาดามตี๋วีซ่า เมื่อคุณมาเราจะนำพาแต่ความสดใส มาให้กับคุณค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะพี่ตี๋อยากจะ แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเรียนภาษาฝรั่งเศส แล้วก็พูดถึงการเตรียมตัว ไป สอบวัดระดับภาษาฝรั่งเศสนะคะ พี่ตี๋ขอ เล่าจากประสบการณ์ตรงนะคะของพี่ตี๋นะคะ ก็คือว่า ตั้งแต่ที่พี่ตี๋ทำคลิปเกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีหลายคนนะคะถามว่าเอ๊ะถ้าจะเริ่มเรียนเรียนยังไงดี แล้ว เวลาเราเรียนแล้วไม่เข้าใจ เราจะทำยังไงนะคะหรือเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเรียนแล้วเนี่ย ถ้าเราจะสอบ เราจะต้องมีการวางแผน ยังไงนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่พี่ตี๋เรียนนะคะพี่ตี๋เรียนครั้งแรกเนี่ยก็คือเรียนเมื่อปี 2014 ก็คือ เหมือนเรียนไปตามหน้าที่นะคะ ก็คือว่า คุณสามีให้ไปเรียนภาษาฝรั่งเศส ครั้งแรกไม่อยากเรียนเพราะว่ารู้สึกว่ายากนะคะยากมาก พอไปเรียนคือตอนนั้นก็คือเริ่มจากศูนย์นะคะไปเรียนเข้าห้องเรียนก็ฟังไม่รู้เรื่องนะคะแล้วก็เหมือนตามเพื่อนไม่ทัน เมื่อเข้าไปเรียนในห้องอย่างสมมติว่าวันนี้ไปเรียนละพอกลับมาก็คือเก็บตำรา เข้ากระเป๋านะคะ แบบนี้ทำแบบนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าคือตอนนั้นพี่ตี๋เรียนแบบหลักสูตรเร่งรัดนะคะเรียน2เดือน เรียนวันละ3ชั่วโมงนะคะเริ่มจากตั้งแต่9โมงถึงเที่ยงเนี่ยเรียนจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์ก็คือเรียน4วันต่อสัปดาห์วันละ3ชั่วโมงก็ใช้เวลา2เดือนนะคะ คือ เรียนเสร็จก็ไม่มีการทบทวนนะคะไม่มีการทบทวนก็ เอามาดูบ้างแต่ไม่คือ พี่ตี๋พอสรุปได้นะคะว่าตอนนั้นก็คือว่าไม่มีเป้าหมายในการเรียน เพราะฉะนั้นอันแรกสำคัญมากก็คือเรื่องของ วัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายของเราว่าเราเรียนไปทำไมนะคะ ตอนนั้นพี่ตี๋ไม่มีเป้าหมายเลยก็คือว่าเรียนไปงั้นๆแหละนะคะ ผ่านไปนะคะก็พอรู้บ้างไม่รู้บ้างพอรู้ว่า คือรู้แบบ ผ่านๆรู้พื้นๆนะคะมองชู การออกเสียงก็ยังไม่ถูกนะคะการออกเสียงแบบบางทีพูดกับแฟนเนี่ย เราอยากจะบอกเรื่องนี้แต่ แฟนก็ไม่เข้าใจนะคะเพราะว่าการออกเสียงหรือการเรียบเรียงไม่ถูกนะคะไม่มีหลักนะคะ เมื่อเรียนตอนปี 2014 เรียนจบปุ๊บเนี่ยก็คือเรียนผ่าน อะอังนะคะอะอังก็คือ A1 นะคะก็คือเรียนพอผ่าน ค่ะ และทีนี้ถ้าเกิดว่าไปพูดให้เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยไม่ได้ นะคะ เสร็จแล้ว พอมาประเทศฝรั่งเศสเนี่ยคนเขาพูดภาษาฝรั่งเศสกันนะคะ เวลาอยู่ในวงสนทนาเนี่ยก็คือ เขาพูดอะไรก็ ไม่รู้เรื่องนะคะทำให้รู้สึกแบบ ไม่อยากอยู่ในวงสนทนาเหมือนเราเป็น ส่วนเกินนะคะมันมีความรู้สึกแบบ ไม่มีความสุขที่เวลามาที่ประเทศฝรั่งเศสหรือเวลาเราต้องพูดคุยกับ เพื่อนๆญาติๆของสามี ทีนี้พอ เมื่อปลายปี 2018 นะคะปลายปี 2018 ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะจนถึงเดือนมกราคมพี่ตี๋ก็ไปเรียนใหม่คือพี่ตี๋เรียนที่เดิมนะคะก็คือเรียนที่สมาคมฝรั่งเศส สมาคมฝรั่งเศสที่กรุงเทพ ทีนี้พอตอนที่จะเริ่มเรียนเนี่ยคุณครูเขาก็โทรมานะคะ คือพี่ตี๋อยู่เกาะช้างไม่สามารถที่จะไป สอบวัดระดับได้นะคะว่า พี่ตี๋จะต้องเริ่มเรียนใหม่หรือจะเรียนต่อเนื่องนะคะคุณครูเขาก็มีการถามนะคะถาม มีการตรวจสอบนะครับพื้นความรู้ของพี่ตี๋ว่ามีความรู้มากน้อยแค่ไหน ทีนี้คุณครูเขาก็ถามแล้วก็ให้ลองเล่าเกี่ยวกับตัว ของพี่ตี๋ตัวเรานะคะพี่ตี๋ก็พูดแบบ พูดเป็นคำๆไปอ่ะ พูด ฉันกินข้าวแบบเนี้ยไม่มีการ ใช้หลักไวยากรณ์หรือคำศัพท์ที่ถูกต้องเลยนะคะคุณครูเขาก็บอกว่า พอรู้บ้างแต่ ยังไม่ดีเท่าที่ควรเพราะฉะนั้น ตอนที่พี่ตี๋ลงเรียนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพี่ตี๋ก็ไปลงเรียนในระดับอะอาพวงอะก็คือ A1.1 นะคะเริ่มเรียนใหม่ เริ่มเรียน ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ พี่ตี๋ก็เรียน อะ อังแควง อังจนถึงอะอังแควงเดอนะคะ ก็เรียนพูดถึงว่าระดับอะอังเนี่ยยังไม่จบด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเขาจะต้องมี 1.3 1.4 ไปอีกนะคะ ตอนที่มาเรียนรอบ2เนี่ย ก็คือพออ่านออกเขียนได้แต่เรื่องการเขียนเนี่ยพี่ตี๋ไม่ได้เลยนะครับคือไม่เชิงว่าไม่ได้เลยคือ การเขียนเนี่ยมัน ไม่ถูก <laughs> Je voudrais ก็ยังสะกดไม่ได้นะคะต้องแบบต้องเปิดแล้วก็ลอกแบบนี้ค่ะ อย่างตอนในช่วงที่เรียนเนี่ยรอบที่2เนี่ยก็คือว่าเริ่มมีเป้าหมายขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็คือว่าอยากพูดให้เป็นแต่ไม่ถึงกับแบบอุ้ยต้องแบบ ให้เป็นระดับมืออาชีพยังไม่ถึงขั้นนั้นคือวัตถุประสงค์ในการเรียนครั้งที่2ของพี่ตี๋เนี่ยก็คือพี่ตี๋อยากจะ สื่อสารแล้วก็อยากทำความเข้าใจนะคะแต่ทีนี้เนี่ย ความ กระตือรือร้นหรือความมุ่งมั่นเนี่ยมันยัง ไม่มากเท่าไหร่ ถ้าพูดถึงว่าเป็นเด็กเรียนเนี่ยก็คือเหมือนเด็กเรียนในระดับแบบปานกลางอ่ะไม่ถึงกับแบบเด็กเก่งอ่ะไม่ถึงกับแบบเด็ก เรียนดีอ่ะไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ เวลาทำข้อสอบหรือตอนพอพี่ตี๋เรียนจบเนี่ย ทำข้อสอบเนี่ยก็คือ เกณฑ์ผ่าน สมมติว่าเขาให้ผ่าน80เนี่ยพี่ตี๋ก็อุ้ย80พอดีไงไม่ถึงกับแบบขั้น ขึ้นไปแบบ ถ้าเกรดเฉลี่ยก็ประมาณ3แบบเนี้ยนะคะ พออ่านได้พอพูดได้พอเขียนได้พอสื่อสารได้แต่ ยังไม่ดีนะคะยังไม่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ตี๋พอสรุปได้เลยนะคะว่า ถ้าเกิดว่าเราจะเรียน ให้ดีนะคะมันจะส่งผลไปถึงของการ สอบวัดระดับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ลองตั้งใจฟังตรงนี้ดีตั้งใจฟังตรงนี้ดีๆนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะสอบวัดระดับให้ได้ผลนะคะ เวลาเราเรียนเราต้องถามตัวเองเลยว่าเราเรียนไปทำไมนะคะ จุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายเป้าหมายของเราเนี่ยสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งใจว่าจะต้องให้ได้ สมมติว่าตอนนี้เราเรียน A1 หรือ A2 หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเราจะต้องบอกว่าเราจะต้องบอกกับตัวเราเองว่าเราจะต้อง ผ่านให้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้เป้าหมายของเราเนี่ย เราจะไม่มีพฤติกรรมที่จะมุ่งมั่นในการ ตั้งใจในการเรียนภาษาฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้า ทุกครั้งนะคะที่เราเรียน ในห้องเรียนเราเรียนเสร็จเมื่อเรากลับมาเราจะต้องทบทวนนะคะ ต้องหาแบบฝึกหัดทำต้องหาบทความมาอ่าน แบบนี้เป็นต้นคือ พอพี่ตี๋เรียน จบนะคะเมื่อตอนปีเนี่ยปลายต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยปี 2019 เนี่ยพอพี่ตี๋กลับ มาที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วพี่ตี๋คุยกับ คนฝรั่งเศสแล้วก็ มันไม่ได้เลยนะคะมันเหมือนกับความรู้ที่เคยเรียนมาเนี่ยมันหายไปหมดเลยนะคะ เขาถามมาก็นึกไม่ออกว่าเขาถามว่าอะไร เพราะว่าตอนที่พี่ตี๋เรียน ในตำราเราท่องมาแบบนี้ แต่พอเราไปเจอสถานการณ์จริงเขาถามมาอีกแบบแต่เป็นเรื่องเดียวกัน เราก็ไม่เข้าใจแล้วนะคะเพราะฉะนั้น พอพี่ตี๋มาที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยพี่ตี๋เริ่มเรียนใหม่นะคะเหมือนกับว่า ปรับ mindset ของตัวเองเลยนะคะว่าเหมือนเราไม่รู้อะไรเลยนะคะว่างเปล่า แล้ว ครั้งแรกแน่นอนเวลาเราเข้าไปเรียนเนี่ย มันตามไม่ทันนะคะครูเขาพูดอะไรไม่รู้นะคะ ทีนี้ทำยังไงดี สมมติว่าวันนี้ครูเขาสอนเรื่อง สมมติว่าเอาง่ายๆเนาะสมมติว่าเรื่องการนับตัวเลขอะไรเงี้ยวันนี้ครูสอน un deux trois quatre cinq six sept เงี้ยทีนี้บางทีเราอาจจะ ครูออกเสียงยังไงอ่ะนะคะฟังไม่รู้อ่ะ ทีนี้ เมื่อเรากลับมาที่บ้าน พี่ตี๋ก็ เปิดช่อง YouTube เลยนะคะครูคนไหนที่เขาสอนนะพี่ตี๋ฟังหมดเลยนะคะครู ฟังครูคนไทยเพราะว่าครูคนไทยเขาจะอธิบาย ทำให้พี่ตี๋เข้าใจ ได้ดีนะคะ วันนี้ครูสอนเรื่องการนับเลขเสร็จละ ไม่รู้ว่าออกเสียงยังไงนะเขานับกันยังไงอ่ะ พี่ตี๋ก็มาเปิดช่อง YouTube ดูครูคนนี้เขาสอนแบบนี้ตึ๊ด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 อ๋อก็ทำการทบทวน ทำแบบนี้นะคะทำแบบนี้ ตอนที่พี่ตี๋มาที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยพี่ตี๋เรียน ทุกวันนะคะวันละ2 ชั่วโมง เสร็จแล้วกลับมาก็กลับมาทบทวนอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเวลาทุกนาทีคือภาษาฝรั่งเศส เพราะว่าพี่ตี๋รู้ไงครับว่าพี่ตี๋ตั้งเป้าหมายแล้วไงว่า ต้อง พูดกับใครก็ได้ให้ได้แบบนี้คือเรามีความตั้งใจสูงนะคะตั้งใจสูงปรี๊ดเลยคือ ไม่ได้ต้องได้นะคะมันไม่เหมือนกับ ครั้งที่ผ่านมา ครั้งนี้พี่ตี๋มีเป้าหมายชัดเจนเลยว่าเราต้อง ทำให้ได้เพราะฉะนั้น ทุกขณะจิตคือภาษาฝรั่งเศสกลับมาแล้วก็ต้องมาทบทวนกับคุณสามีอีกนะคะ อย่าง ทุกวันจะต้องอ่านบทความภาษาฝรั่งเศสให้คุณสามีฟัง แล้วก็เอาการบ้านเนี่ยมาทบทวนมาตรวจคำตอบกับคุณสามีว่าเนี่ยออกเสียงถูกไหม การทำรูปประโยคแบบนี้ถูกไหมนะคะ อันนี้คือ ช่วงระหว่างที่เราเรียนนี่แหละค่ะคือการเตรียมตัวในการไปสอบวัดระดับ เพราะฉะนั้นพอตอนที่พี่ตี๋ไปสอบนะคะ แทบไม่ต้องแบบคือมันไม่เหมือนตอนสมัยเมื่อก่อนนะเนาะตอนที่เราเรียนหนังสือเนี่ยอุ้ยพอวันที่ใกล้จะสอบเนี่ยคือแบบอ่านหนังสือหามรุ่งหามค่ำเลยนะคือแบบมันจะเครียดแต่ถ้าเกิดว่า เวลาเราเรียนภาษาฝรั่งเศสเนี่ย นิสัย สำคัญก็คือความสม่ำเสมอนะคะแล้วก็คือ ความมีระเบียบวินัยให้กับตัวเอง อย่างพี่ตี๋สังเกตเห็นเพื่อนในห้องเรียนเนี่ย ที่เรียนมาพร้อมกันนะคะเรียนมาพร้อมกันเริ่มวันแรกเหมือนกัน พอเขาเรียนเสร็จเขาก็ไปเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยไปเลี้ยงลูกไปทำงาน ไม่มีการทบทวนนะคะไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเรียน เนี่ยตอนณวันนี้เขายังพูดแต่ภาษาอังกฤษเลยนะคะเขาพูดภาษาอังกฤษเขาพูดแต่ภาษาของเขาอ่ะเขาเวลาพูด เวลาอยู่ในห้องเรียนครูให้ฝึกอ่านหรือให้ฝึกแต่งประโยค เขาก็ยังอ่านผิดๆถูกๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีวินัยในการเรียนเขาไม่มีความ สม่ำเสมอในการเอาใจใส่ในเรื่องของการเรียนภาษาฝรั่งเศส แล้วพี่ตี๋อยากจะแนะนำ ท่านใดนะคะที่จะเรียนภาษาฝรั่งเศสพี่ตี๋ขอแนะนำว่าถ้าจะให้ดีเราต้อง มีครูนะคะมีครูที่จะ คอยชี้แนะแล้วก็ตรวจคือเรามีครูหรือมีโค้ชเนี่ยดีเพราะว่า เวลาเราผิดพลาดตรงไหนเนี่ยเขาก็แก้ให้เราได้ ต้องมีคนตรวจคำตอบค่ะเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่พี่ตี๋เรียนสมมติว่าเราเรียนวันนี้เราเรียนการนับเลขเนาะ un deux trois quatre เนี่ย เราคิดว่าเราออกเสียงถูกละแต่พอเวลาเราไปพูดจริงๆอ่ะ คนที่ฟังไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราอยากจะรู้ว่าเรา เรียนภาษาฝรั่งเศสแล้วเราจะผ่านไหมวิธีทดสอบง่ายๆก็คือว่าให้เราไปพูดกับเจ้าของภาษา ถ้าเจ้าของภาษาเขารู้เรื่องแสดงว่า เราไปเวลาเราไปสอบวัดระดับเราผ่านแน่นอนเพราะว่าตอนเวลาเราไปสอบเนี่ยเราจะต้องพูดคุยกับครูผู้สอบ นะคะ เอาละค่ะถ้าเกิดว่า ท่านใดนะคะมีคำถามหรือมีคำชี้แนะใดๆนะคะสามารถคอมเมนต์บอกพี่ตี๋ ได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ การเตรียมตัวในการไปสอบ การเรียนภาษาฝรั่งเศส ถ้าสรุปง่ายๆคือว่าเราต้องถามตัวเองนะคะว่าเรามีวัตถุประสงค์ในการเรียนไปเพื่ออะไร แล้ว เราต้องมีนิสัย ที่สำคัญคือมีระเบียบวินัยนะคะ มีความเอาใจใส่ มีความสม่ำเสมอมีความกระตือรือร้นนะคะกระตือรือร้นนะคะแล้วที่สำคัญอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะก็คือว่า เวลาเราเรียน ในช่วงระหว่างทางเนี่ยเรา อย่าเครียดเราไม่ควรที่จะเครียดนะคะ จริงจังแต่ไม่เครียดนะคะก็คือว่า เหมือนเราทำเล่นๆน่ะแต่เราเอาจริง <laughs> นะคะนึกออกไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวในคลิปหน้าพี่ตี๋จะลองมาพูดเกี่ยวกับ ข้อสอบนะคะที่พี่ตี๋ไป สอบวัดระดับมาว่าเขามีอะไรบ้างนะคะเกี่ยวกับข้อสอบ สำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt. Au revoir. พี่ตี๋ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะที่เรียนภาษาฝรั่งเศสยังไงก็ หมั่นพูดซ้ำๆฟังซ้ำๆเขียนซ้ำๆอ่านซ้ำๆทำแบบนี้ค่ะ ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายด้วยการทำซ้ำๆนะคะ เช่นเคยค่ะเราคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆนะคะ